โดนแน่เลยเกอิชาเนี่ย เกอิชากับโรงงานผลิตอาวุธ โดน ตัวแพ้ทางเยอะมากเลยตัวปั่นก็โคตรเยอะ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ น้ำหอม skin ใหม่เหรอ เฮ้ยผมนึกว่าแบบ mechanic skin สวยดีนี่ นี่ไงล่ะ skin สวยดีนี่ ดูไม่ออกเลยว่าเป็นน้ำหอมถือว่าเป็นการพรางตัวที่ดี mechanic หนีไป มองไกลๆแล้วนึกว่าจ่อย เอ้ยเดินติดแล้ววะ มาดึงกันแล้วอ่ะไม่ใช้ไทยด้วย แล้วผมจะมาจับ mechanic ทำไมวะเนี่ย เออจับเลยแล้วกัน มาจับ mechanic ให้เครื่องไหลเร็ว เวลี่กูดเลย โดนฟาดตกไปเลยไง ฟาดมือหัก มาคู่มาคู่ ใครวะไม่มายื้อเฟด นี่กันนะตีหนึ่งที ไม่ฟาดอะจริงอยากได้น้ำหอมนะ อ๋อ อ๋อแม่มาตีมือหัก เจ๊ เออตี mechanic ล้มหัวทิ่ม เอาตีไม่โดนสักที อ๋ออยู่ในไม้ นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะอะไรเนี่ย เกินไปเปล่า พับไม้ดิ เออโดนดิฟาดหัวทิ่มอ่ะ จับเมกต่อ เฮ้ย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 พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มมาดงมาเดท อ๋อยมือหัก มันดึงกันแล้วครับมีไทยด้วย เฮ้ยอะไรกันครับเนี่ย mechanic ตรงยาวมานู่น วนม้วนม้วน วนม้วนม้วนกลับมา เฮ้ย นี่ไงล่ะเอาให้ตายทันทีแบบไม่ต้องเล่น ตีมันเลยเอาให้ตายทันที ต้องระวังลูก้าช็อตนะตอนนี้ ช็อตแล้วปีนเข้าไหม พามานั่งไกลๆก่อนนะเดี๋ยวมันช็อตเราพลาด เอาชัวร์เอาชัวร์ นี่ไงล่ะมาย่อตรงเก้าอี้กันเต็มไปหมด น่ารำคาญชะมัดเลย นั่งไปแม่งช็อตทัน แม่งช็อตไม่พอมือหักอีกต่างหาก แม่งเอ๋ยไม่มีใครพับไม้เลยไงวะเนี่ย ฮะ ไอ้พวกเวียน โดนช็อตโดนตีมือหัก ดูมันดูมันดูมัน น้ำหอมมันก็น่าจะ want to die นะ โดนทั้งช็อตโดนทั้งตี พาเดินเล่นฮะไม่ให้ลุก โบราณไปฮิวตัวเองมันกระบองมันหมดละ เจ๊ ตีไปหนึ่งที นี่กันนะตีหัวทิ่ม ยอมแพ้สักทีขอบคุณครับ ชีวิตเกชาก็จะแบบ ทำอะไรไม่ค่อยได้เขียนสั้น เซอร์เจ็บ4ตัว แต่ตีได้ตัวเดียวนะ MVP ไปดิฟาดมือหักแม่แอนหมู่บ้านในทะเลสาบ เดินย้อนกลับไปผมจะเจอเลยตัวหนึ่ง เรือนะครับปรับใหม่ นี่ไงล่ะ หนึ่งที่ตาโบนี่เองอยู่ใกล้สุดเลย ตีหัวทิ่ม น้องบอดแบบจูไม่ไหวล้มเร็ว ผมเห็นเครื่องเต็มเลยตรงเนี้ย มาแล้วต้นเรือมาแล้ว เอาตีโดนอะไรวะตีโดนนกเหรอ ตีโดนนก เวลาค่อยๆซ้ำไปฮะเดี๋ยวก็ตาย หนีไปที่เรือด้วยไงแต่เดี๋ยวผมก็พาไปตรงหัวเรือ ปรับใหม่มาเรือเข้าง่ายกว่าเดิมนะ พามาสักไกลเลย นะครับแต่บอร์ดถือว่าล้มเร็วมากนะมันก็จะแบบ รอดสียากนะ เมื่อกี้เซอร์ช่วย2ตัวด้วย นี่ไงหนึ่งที ต้นเรือไปดึงอยู่นะ มากันเต็มห้องเลย นี่ไงนะเอ้า รอดเฉยอะไรวะ เอาชัวร์แล้วกัน ว่าเราจะไม่พลาดกี่ไปแวะตีผู้อย่างรู้มาแล้วพลาด ครับแต่เซอร์เครื่องช้าเพราะวิ่งมากันเยอะมาก ทางซ้ายมีการ์เด้นฮะ ไม่ได้ถอนเก้าอี้แล้วถ้าถอนเก้าอี้ตรงนี้ไปเรียบร้อยแล้ว ไม่มีเก้าอี้เล่น นี่อ่ะหนึ่งทีน้องการ์เด้น อย่าไปปิ่น ดูมันดูมัน โอ้โห timing มันได้ว่ะ ใช่เหรอ timing มันได้แต่ม้วนกลับมาอย่างเงี้ยไม่ได้ มันแบบถ่วงเวลาในการแบบ ใช้ฟองสบู่ แล้วก็ยืนค้ำตรงหน้าต่างโคตรเสบเลย แมวผมก็ติด cooldown ด้วย แต่เครื่องยังไม่เท่าไหร่นะเครื่องอ่ะ นี่แน่หนึ่งที เหมือนจะลงไปละ ดึงทันเฟดด้วยเดหมอเนี่ย โอ้โหไอ้การเด้น ต้นเรือโดนแน่ นี่แกล่ะต้นเรือท่าวิ่งมันแบบเหมือนไม่เจ็บอ่ะ ตอนผมเห็นมันวิ่งผมรู้สึกแบบเอ๊ะ มันไม่เจ็บเหรอวะ นี่แกล่ะ จ้าเอ๋ตัวเอง ตายหมดตี้ โดนแม่เอวแมวเหมียวเงี้ยวเหนียว